อร่อยจังเลย
ตัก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  ตัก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  ใครขโมยไก่ โจรขโมยไก่ตีผัวฉัน หยุดนะ หยุด เห็นตะหลังไวๆ เรียนไปตะเงินเยอะมัง โอ้ เศรษฐกิจยิ่งไม่ดียิ่งมาขโมยของกัน ควายตายควายตาย ควายตัวละสองหมื่นตาย ไผเล่นเป็นควาย ควายคือไผ อีเดช อีเดชเล่นเป็นควาย โอ้ยอีควายเอ้ย อีควาย บ้านนี่มีปอบ บ้านนี่มีปอบ ไก่กระต่ายกล้วยกระต่าย ไม่ใช่มังเป็นปอบ ใครมาอีก มาอย่างจ้า ไผนั่น
แม่หมอ
หมอใดมาตาอนามัยใด
ลูกฉันเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพฉันเลยได้เป็นแม่หมอ
เป็นแม่ของหมอ มาแต่งตัวลึกลับแท้ อุ้มหมามาหยัง
ฉันเป็นหมอผีตัวจ้ะ
หมอผี
หมอปราบผี
หมอปราบผี
จ้ะ
ปอบแม่นผีบ่
ปอบกับผี เปรตกับผี เป้ากับผี
ฉันดิ
มึงกับผี
โอ้ย บอกไปทั่วทีบทั่วแดนเนาะ เอาจังซี่
เอาจังใดจ้ะ
ฉันว่าบ้านฉันมีปอบ
ฮะ
เดี๋ยวมือไหนถามลูกบ้านให้มันแน่ชัดก็เด้อว่าของผู้ใดตายแน่คุ้ยฉันก็ตายไก่ฉันก็เกือบตาย
ที่ให้ฉันปราบปอบบ้านนี่ให้
ปราบปอบไปแน่ นะเจ๊ขอลองละ
เดี๋ยวขอถามก่อนก่อนจะให้ฉันปราบ
ถามหยัง
บ้านนี้มีเป็ดดิบบ่จ้ะ
ฮะ
มีเป็ดดิบบ่จ้ะ
เอาไปหยังจ้าเป็ดดิบ
เอ้าก็จะเอาไปล่อปอบ
บ่
จ้า
บ่ได้เอามากินเองตัว
ว้าย ไผกิน
อัน ไก่แข็งเอาบ่ไก่แข็ง
อ๋อไก่บ่ได้จ้า
บ่ได้ตี
เนื้อมันบ่นิ่มทอเป็ด
บ่บ่เป็นบ่นิ่มซื่อๆได้นี่
เป็นได
แข็ง
แข็ง
แต่ซื้อมาท่านติงอยู่
โอ้ บ่กระตากจักเทียเนาะ
กระตากอยู่
กระตากน้ำใด
ฉันนี่กระตากให้มัน เอาสิ
เอาจังใด
อยู่ทะไลปอบกันเนาะ
อยู่ทะเลปอบบ้านนี่
ขอร้องละ ให้ถามบ้านนี่ซะก่อนว่าลูกบ้านผู้ใดปอบกินแน่อีหยังตายแน่
ได้เลย
มืออื่นมันต้องเจอกันก็แม่ผู้ใหญ่กันสิมาสักษาบ้าซิงตายหลายปะนี่
โอเค
ไปเข้าไปอยู่ในบ้านกันเนาะมืออื่น
ขึ้นเทิงเฮียนเลยเหรอ
พ่อหู้แล้วละว่าไผเป็นปอบ หู้แล้วหู้แล้วเห็นตะหลังใบๆขึ้นมาพี่ หมาก็เอานอนน้ำอยู่บ่ ไปขังไว้น้ำไก่ เดี๋ยวจะขึ้นไปหา
เอาไว้ดีๆนะ
เบิ้ง
อีนี้
เบิ้งไทยแขกแล้วลูกเด้อ
อีนี้
ฮะ
มันจะกัดกัน
บอกกาดมันบอกง่ายจะหยังนี่
แม่นบอ
โต้งเอ้ย เบิ้งไทยแขกแล้วลูกอย่าไปหล่อแหล่น้ำเขาด้วยเขาสวบข้อมึงได้หมาได้นี่หมาได้ลูก ตั้งไว้แล้วไม่มีปัญหา ไปเข้าไปพักผ่อนเดี๋ยวมืออื่นสิพาปราบปอบ
ไปน้องลาฟ้าวๆย่างแหน่
อุ้ยคือฝ่าวยางแค่เดี๋ยวนี้
เอากับแม่อ้ายน่ะเพิ่นบ่สบายเด้เดี๋ยวนี้
เขาเพราะนั่นอยากเมื่ออยู่
แม่อ้ายเพิ่นบ่สบายอ้ายสิได้ฟ้าวเมื่อเนาะ
สั่งว่าจะเอียงอีเมียแล้วก็ที่จมอีกน้องปล่อยเก่ง แต่ว่ากันสร้างดอกมาส่งน้องมาเยี่ยมน้องก็ดีใจแล้วล่ะ
ตัวกับผู้งามเนาะล่ะ แต่เป็นผู้งาม
ไอ้ตาบ้า เอ้ยอย่าตัวเขาได้เจะของหักเขาอีดีวะ
หากี่ลีละเนาะสิตัวจังได
หาอีดีจ้ะ ไอ้เต้าหัวล้านเอาโอ้ยไม่ไงอันนี้แหม
โอ้อีลูกสู้มึงหมายความมาจังไหน
เอาผู้บ่าวขอมาส่งแม่แม่
ผู้บ่าวจังไหน
เอา
มาบอกให้กูนาล่าคักแท้
ไอ้เมฆผู้บ่าวข่อยแม่
เอา
ว่างานร้อยกระทงมันยาตัวข่อยได้กันก็เอื้อนผู้บ่าวตัวเนาะ
ป๊าดอีโตดี
เอาตัวดีจังไหนว่าแม่นเก้าเจ็ด
<laughs> เก้าเจ็ดมาแต่ใส่อย่ามานี่อย่ามาพี่อย่ามาพี่
งวดอะ อดจะไปเห็นแห้งเนาะ
ไปเที่ยวจนซอดแจ้งก็มอง
แกล้งใส่หัวกะตีซี่หนึ่งนี่แม่
หันหลักเขาเอิ้นว่าแจ้ง
ไอ้บ่ได้ได้แกล้งหรอกเจ้าหาเบ้าหาบา
นี่สิตะเว้นขึ้นโด่งพอดี
เอ้าเอา
สรุปมากผู้ใด
มักลูกสาวเหรอเนาะผู้งามกระดอกไม่ลูกสาวเจ้าแม่
เหนียวมือบ้านมือก่อนคือมาหลอมกันน้ำเก๋อยู่
เอาได้เงินไปเดียวกันยอดอีเมียนี่ติ
อืมกับพาลูกสาวเจ้านั่นเดี๋ยวไปเที่ยว
เออ
เหนียวมาบอกให้กูศูนย์กลางเสีย
สมน้ำหนาฮะนะลูกขอว่าอย่าให้แม่มันเป็นแผนต่อแม่
ป้ามึงตีนี่มึงคืออีคุ้ยนอนวางหันแท้
คนละคน
คนละคน
เออ
ว่ามันกูได้ลูกกับคุ้ยเตียนี่โอ้ยอีคุ้ยเอ้ยเว้าดีๆสิเอาไผสิเอาแม่หรือเอาลูก
เอา
เอาลูกแล้วเนาะจะได้กันสิเอาลูกแล้วเนาะ
มานี่มานี่มานี่
ยังไม่
กูสิบอกไม่ยุพุ่นคันคันเจ้ามากลูกข่อย
เออ
เมื่อแรงเจอดีกันแน่
เอาคือว่าสั่น
เจออีหยังเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ไทยบ้านไทยเมืองเขาทราบว่าแม่เจ้าเป็นปอบ
ว่าจะหาเบาไรแม่
เออผู้ใดก็จิมากล่าวหาคักแท้เดี๋ยวนี้
คอยนี่แล้วว่า
เอา
เจ้าเห็นอยู่สมบ่เดี๋ยวนี้
เห็นเห็นตะหลังไวไวแลนไปทางพุ่น
โอ้ยเพื่อเห็นนั่นหลังแมวเลย
ไม่เยมังไม่เยมังคักคัก
เจ้าขึ้นได้จังไหนว่าแม่ยังมัง
เจ้าตาฝาดหรือเปล่า
เออ
ฝาดว่าฝาดกับสิปราบ
เอา
ขันเจ้าบ่มักข่อยก็สิปราบปอบมืออื่น
เอา
สิมักหรือบ่มักวะนี่
บ่มากจังไดขอยก็มักลูกเจ้าคือเก่า
บ่มักอีหลีนี่
บ่จังไดก็บ่มัก
ถ้าก็เขินเขาบ่มักก็คือเขาบ่มักแม่เจ้าเบิ้งแน่ชาวบ้านเจ้าเท่าเหี่ยวเตบเสียบอยู่
ลาไอ้เมื่อไรเด้อไอ้ฝ้ากไปเบิ่งแม่แล้วแม่เพิ่นยังแต่บ่สบาย
ไปก็ด้วยไอ้น้องหอมแก้มก็ได้
หอมแก้มเก้น้ำเน่อีห่ามือไม่ลูกบ่รักดี
อีหยังเดี๋ยวนี้แม่
ไปหักเขาโจกรวยลายรวยลายยุดสู้เจ
โอ๊ยก็ลูกเจ้ากับง่ามก็เจ้าด้วยอีหยังเดี๋ยวนี้
หูบ่ว่ากลัวผู้ใดมานอนเฮียนน้ำ
ผู้ใด
หมอผี
โอ้ยจะไปเอามาได้จังไหนแม่ได้เป็นตายาน
กูสิปราบปอบแม่มันเป็นโป
โอ้ยเจ้าหูสบอกว่าแม่แล้วเป็นปอบ
กูเห็นหลังไวๆ
เฮ้ยจะไปหาเบ้าไร
ต้องแมนย้ายสมังแน่นอน
แม่นติแม่ไปไปไปลอกป้าไปเปิด
หมอคะ หมอ
อีหลีติแม่ว้าย
เออ
หมอกะว่างเวง
แม่เอา
เออ
โอ้
มันแม่นแล้วของผ่าแล้วลมตีแม่
อีเอ็น
เป็นจังไดคุณหมอ
เอ็น
เออ
มาหนีมันก็ดู เฮ็ดเฮียนเฮ็ดสร้างจังไงมันมีแต่หู
เอา
โอ้ย หูมันถือฝนดู
มึงก็ว่าหาแป้นมาตีตะปู
เอา
มันเป็นแป้นไม่ดู
เอา
เอา
ตีตะปูว่าอยู่ตีตะปูย่ำไดตะปูอยู่อู้ปู
เอา
เอาได้มาแต่ใส่ละหนู
น้องบัวลำพู
ว้ายเกี่ยวมาแต่ไก่เทแม่
ป้า ด เบิ้งมองนี่ให้เป็นตาหลู
อย่าไปเหยียบมันดู
จะไปเหยียบมันดูมามาพี่ลงมาหากู
เออ
เอา อีนี่มาบอกสระอูใส่กูเถอะ เศร้า อย่าบอกสระอูต่อไปนี่ไผบอกสระอูกูสิตีกกหู
เออ
เอา
สิเฮ็ดหยังต่อละสู
เออ ลองมึงดู
อย่าเบา
อย่าเบา สระอู
ป้าด
นั่งใกล้ๆกู สรุปสิเฝ้าเศร้าว่าวัดสระอู
กูบอกให้เศร้าแต่โดนละหนู
ที่สู
เออ จบว่าบัน
เออคือว่ามีลงสระอูบัน
กูบอกว่าเศร้ากับเศร้าตัว
เอาว่าจังไหนนี่แม่
อันนี้หมอ
หมอ
สิพาไปปราบปอบ
นี่หมอผีนี่ตี
แรงมือนี่ต้องมีการปราบปอบเกิดขึ้น
เฮ้ย
แม่นบอกครับแม่หมอ
จ้า
เอาเอาสากคุ้ยเข้าไปล่อเนาะแม่เนาะ
ยังว่านี่เลียว
เออ
ปราบได้อยู่เป็นบ่แม่หมอ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านได้เป็นบ่ล้านเปอร์เซ็นต์
ไปเข้าไปเตรียมแผนการไปประชุมกันมาเรียบร้อย
ธนูลงอาคมไว้เรียบร้อย
ว้ายแม่
อุ้ยเนี่ยคือห่างไปทางนั้น
โอ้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 
อีไดเป็นปอบ
บอบอบอ
ยิ่ง
เดี๋ยว หมอคือห่างธนูใส่เจ้าของ เขาก็ห่างออกมาข้างนอกจะต้องกูเสือใจได้บ่เนาะ เออ แน่
จากหมอไม่ได้จับโดน
อืม ไปเข้าไปวางแผนการทำมัน เด็ดขาด
เจ้าเอาอีหลีติแม่
เราอีหลี
นี่เนาะ
เมื่อแรงปอบเจอกันเลยกับกูไป
ไปผ้ายาง
ไปวางแผน
แม่ไก่เจ้าคือตาย แม่
ฮะ
ไก่เจ้าคือตาย
หมากัด
เอาตี
หมากับหมาหมอดอกว่าเป็นหยังดอก
ตี
หมอทำพิธี
ตีแม่เอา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 
ว้าย
กี่โมงแล้วกี่ยามแล้ว
ตีสองได้
เด็กแล้วแม่
เจ้าหัวอะไรบ้างเบ้ง
ตีสอง
ย่า
ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ที่
จะเปิดงานเหรอคะ
เข้าทรงอีสัตว์
เอา
แจกข้าวผัดดีดี
ตั้งใจ
ค่ะ
ทำสมาธิ
จ้า
ค่ะฮะกะทิ
สมาธิ
โอ้จะจะสมาธิ
เจ้าหิวเข่าที่แม่
ส่งดวงจิตถึงกัน
เอา
อย่าพูดสิ
จะไม่ได้พูดจ้า
โอ้สงสัยคิดมาก น้ำเมียโฮดิงเฮเคียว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 
โอ้เป็นพม่า
เอาตี
มาตาพม่า
เมียโฮดิงเฮเคียว จงขเนียงจงประจงประจงขเนียงจงประทวงประ
เฮ้ยแม่ของขมิ้นแข็ง
สมจอยตรงเปียงเปียง
ของเขมรบัดนี้
คุณจะไหนไม่มันก็มาสมจุย
อ๋อมันองมันยังมา จงมา
เอา
ภาษาอย่าง
จงมา
ภาษาอย่างอีก
ภาษาไทย
จงมา
จ้าจ้าจ้า เอาต่อต่อ
เลือดสิบ่แล้ว
ว่าหมอเป็นตาย่านก็ปอบอีก
อืม เอา พ่นน้ำแล้วแม่
มาแล้วมาแล้ว
จงมา
อย่าเอิญ
จงมา
อย่าเอิญมา
จงมา
อย่านะแม่หมอ
อย่าเอิญมันมา
จงมา จงมา
แม่หมอมันมาแล้ว
ว้าย เฮ็ดจังได๋บัดนี้แม่
พากูกลับดักกลับดัก
ไปแก้ไหม
หนึ่งสอง ได้แล้วได้แล้วแม่ไปจับมันแม่
สมน้ำหน้ากะลาหัวจอกกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอน
ได้แล้วแม่ไปจับมันเออ
กู
เรียบร้อย
มึงไปจับแบบอีปอบ
บอกแล้วเก่งกับไผ่บ่เก่ง
เฮ้ยแม่คือเป็นตาญาติได้ตาเหลือกโลกโลอยู่ว้าย
มาเก่งกับ แลนแลนหลุด
แม่ แม่มันจะไปจังได๋บ่เนี่ยไอ้แม่ ไอ้
อ้อมไปทั้งพุ่นอ้อมไปทั้งพุ่น
ตายแล้ว
แม่มาทางนี้แม่
ตายแล้ว
ไปใส่แม่
ลองลององลององกูเห็นในหนังลององลององแล้ว
ไปไปลงอก
ลององ
ผ่านกูเนี้ยเปล่าลง
แม่
นี่มากินเปียบแท้เปล่าลง
เจ้าข่อยลงน้ำบ่ได้นี่นี่
แต่เก่าคือลงเลยสี่สิบคนพุ่น
เอาลงพร้อมกันมาข่อยลงได้ในหนังมันลงได้
เอาเอาเอาคนลงเทละคนละขา
เออ
ลงคนละขา
เออ
ลงคนละขาเร็วๆหาปอบปัญญาองเพราะว่ากูเห็นในหนังเขาต้องลงอง
ไปแตกซะเนาะจะไม่ได้เสียเงินติแม่
เอากระดึบลงขึ้นตอนนี่
บ่ได้ ฮะ คือจะไม่เห็นหรอล่ะแม่ แต่ในหนังมันยังมาเห็น
มันเมียบ้านเมียซองมันหรอก
จ้า
กู
ว้ายแม่
กูย่านอีหลีกูย่านอีหลี
แม่มาไหมแม่ เดี๋ยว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 เจ้าจีญาติไม่ได้อย่าง
กูเมีย
เจ้าคือว่าเจ้าจิสู้กับมัน
มาเลย
เอาเด้อ
เออ
กูเศร้าย่านมึงแล้ว
เอารถแม่
โอ้นึกว่ามันไผ่
ขาเนี้ย
ปอบอีสมังนี่เอง
เออแม่ก็แบบว้าย
อยู่คนละมุมอ้อมพันใดสุยมาโหกัน
ไปแม่แม่หมอแม่หมอ
บัว
มือนี่ล่ะ
เออ
เป็นมือมึงที่ต้องเจอหุ่มสกรรมมาอ้อมทั้งพี่แม่หมอ
แม่หมอไปแล้ว
นี่เอามานี่เอามานี่เอามานี่ ได้ปะ คุมมันคุม
เอาพากูมัน้
เอ ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เอา
อิหยังมูเจ้าเฒ่าพอแห้งแล้วไปยังคือจังไม่เห็ดแม่ผมทั้งสี่นี่
แม่มึงเป็นปอบ
แมน
เป็ดปอบอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เป็นปอบต้องไล่มุกูจะเบิดขึ้นไหมบุ๋ย
เพิ่นบ่สบายซื่อๆได้อเดี๋ยวนี้
ป๊าดบ่สบายนี่นะ
เออ
ไล่กูจนเบาหวานขึ้น
อีหลีเราไอ้เมฆ
ส่วนสบายเฮ็ดจังไหน
เบื้องเลือดเต็มขอบปากด้วย
เออ
เห็นบ่
โยม
เราป่วยอย่างไรเราคือมานอนอยู่เฮือน
โยม
มาหุมตีหุมขาไหมไหนเออแม่มึงน่ะเป็นปอบ
เออเอาไหมแม่ เออ
มึงในแลนไล่มึงกูจนตั้งแต่ตีสองจะมาหอดตีสี่
อีหลีได้ไอ้เมฆแม่จะเป็นปอบอีหลี
เราบ่ได้เป็นปอบแล้วป่วยซื่อๆเด้อครับนี่
ป่วยหยังมึงบ่ต้องมาเข่าขางแม่มึงแม่มึงเป็น
เปียงสิบ่แมน
โยม
ปอบมึง
เบื้องในเลียดเต็มปากอยู่
เลียดเต็มอยู่
โยม
ไผมาขอบักย่อม
บ่ได้ขอบักโยมอันโยมซะเด้
โยมโยม
เออ
โอ้หมูนางนี่เป็นโยม
แมนโยม
อันพระเป็นหยังสัน
เอากะอาตมาก็เป็นพระนี่ล่ะ
บ่
โยมคือว่าเป็นอาตมาสัน
เอามันเปลี่ยนกันบ่ได้ดอกโยมพากันเฮ็ดหยังกันเนี่ยนี่
มาหยังบัดนี้มาแก้ปัญหาซอยแน่นี่
เออ
ไม่ใช่มังนี่เราเป็นปอบนี่เรากิน
อีหลีหลวงพี่
แม่ ใครกินกล้วยอีฉันเนี่ย
ใช่
ซุ่มปีน
อาตมาสิเบิ่งให้เราเป็นปอบอยู่ไสเดี๋ยวนี้
นั่นนั่นเห็นบ่
เอา
นั่นห้องอากอากขึ้นแล้ว
อาการออกล่ะอาการออก ห้องกีกกีก
อีหลีได้หลวงพี่
มึงเป็นหยัง
กูพี่แห้ง โอ้ยเนาะ
มึงคือดีแท้ พระหมายนมแล้วมีแห้ง
สมามีแห้ง เอา เอา
เฮ้ย
โยม
มันปอบเขาแม่คอยตี
เอาเป็นหยังอีกบ้านี่
แม่ แม่จะเป็นอย่างเมีย
เอ็น
เจ้าเป็นหยังฮะ
แม่
เป็นหยัง
โอ้ยเนาะเถ่ามา
โอ้ยหลวงพี่
เป็นหยัง เป็นหยังเดี๋ยวนี้
หลวงพี่
เออ
อย่าเปิ่มปล่อย
เป็นหยัง
สีผุนผุนหน่อย เดี๋ยวจะใส่บาตรให้ฟรี
โอ้ยเนาะ
อ่ามึงเอ้ย
โอ้ย
ทำท่าติเดี๋ยวนี้
โอ้ดีดีสู
เอาเอาเอา
ให้กูห้อง
เอา ให้กูก่อนแน่
ให้กูก้อน
ให้กูก่อน
กูห้องก่อนว่าหัน
กูเป็นลูกแม่ไงนี่ดิ
กูเว่าขึ้นก้อนว่าหัน
บอกกูอ้อยกะจัง
เออ
กูก่อน
ห้องเทละคนก็ได้ได้ดอก
เอออย่า อย่าเถียงกันอาตมาสิเลือกจับบ่ได้
โอ้ยบ่ห้องกะจับบ่ได้ตีหลวงพี่
มันบ่คือดอกโยม
ก่อนว่า
เอาห้องก็ห้อง
นี่มูตีนทำ
เอา
เออ
แม่ เออ แม่ไงอันนี้คือบ่อาการคือเจ้า
ยังว่านี่เร็ว
เฮ้ยเจ้าละหัวเล่นหัวหัวอยู่เบิ่งดูเราเป็นอีหลีเบบ่แม่นเราถือบาท่าเจ้าตี วิหลวงพี่
เออ
สูดเบิ่งได้เป็นหยัง
สูดเลยบ่
จ้าสูดเบิ่งได้เจ้าค่ะ
ใช่ล่ะ
เฮ้ยหลวงพี่
ห้องมันก็มู
เอา
เอาคือห้องจังสี่บัดนี้
เอาคือคือหีโป้คืนหีโป้
เอา
อืม
เฮ้ย เอา
ฉันเป็นหยัง
เอา
เอา
เจ๋งไหน
ฉันเป็นหยัง
รู้สึกดีบ่
ฉันว่าหูโตเลย
ตี
ที่ปอบมึง
เอา แม่
เกิดหยังขึ้น
เราก็เป็นจังซี่
ยังว่าอาการบ่คือหมู
หรือเราเป็นต่างๆ
หลวงพี่
เฮ้ยว่าจังใดโยม
อันสรุปให้แน่
เออ
ว่าจังใด
ปอบมันคือแลนต่ำผู้นั้นผู้นี้เป็นผู้ขาเฮ็ดเอาหรือมันเป็นอีหลีเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ยโยมเอ้ย อันไม่ใช่มั่งนี่เราไม่ได้เป็นปอบได้เดี๋ยวนี้
ตี
เอาหลวงพี่ก็หูจักคักแท้
ไปยังสิบ่หูจักเล่าน่ะเป็นญาติของอาตมาเอง
โอ้
แล้วบ่เต็มบาทซะเนี่ยเดี๋ยวนี้
เอาติ
คันผู้ใดแลนหนีจังซี่นี่เราก็แลนไล่ไปอีกเดี๋ยวเรา
พ่อ
นี่
เออ
มัก
หลีติไอ้เมฆอุ้ยเห็นบ่อีเมฆ
แม่น
คอยบอกเจ้าละตัวเจ้านี่พื้นลึกพื้นลื่นคอยบอกว่าเราไม่ได้เป็นปอบเจ้านี่หาใจไล่แต่คน
แสดงว่าบ่มีปอบ
บ่
บ่
เฮ้ย
กะสันเอาเล่าไปค้างไว้
เอา
อาตมาสิเอาเราไปปัวดอกบนบ่มีอันแนวขึ้นบักพร้าว
เอา
ให้เราเศร้าแล้วก็สิอะไรขึ้นบักพร้าวอยู่วัดนั่นล่ะ
นี่
ก็ประโยชน์หลายอย่างใช่ปะ
มาบอกบาปแม่คักแท้หลวงพี่ก็ได้เนาะ
ไปโลดเว้าน้อหัวมวนไปโลด
เออ
ไปทอเอาเหล้าไปทอเฮา
ไป เอาไปปัวเด้อ
ไปแม่เอาไปปัว
เอาไปค้างไว้เยอะมันมากินเป็ดกินไก่อีก
อาตมาไปก่อนเด้อโยมเด้อ
เออ
จ้า
พ่อกันอยู่วัดเฮา
แม่ โอ้ย สั่งมาเถ่าว่าอยู่สมเถ่าแท้เนาะ
ก่อนสิไปกับว่ามากำนมให้อีกแน่เนาะ
อืม
แม่ ข่อยว่าจังซี่
เห็นไหน
ข่อยว่ามือเรียกเขามาจอบเบิ่งใหม่
แมน
ข่อยรู้สึกว่าปอบมันอยู่ไกลๆเฮาได้แม่ เจ้าคิดคือข่อยบ่
บ้าบอกเพื่อนว่าบ่มีปอบก็ต้องบ่มีปอบ
แมน
เอา คือ
บ่มีปอบละกันนี้
เออ
เมีย
เมียฉะนั้นตัวเบิดประโยชน์แหละ
อย่ามาอยู่กินเขาลิงอยู่นี่
เอาเข่าคน
โอ้เขาคน
มันเปียงเขา
ขอยุดต่ออีกจะขึ้นว่าได้บ่
บ่
อยู่เฮ็ดอย่างเดียว
เปียงเขาเบิ่งแค่ในหลังหน่อยๆสินอนกันจังไหนเบิดประโยชน์แล้วหีบหนี
เออ เอาวังมีประโยชน์ขึ้นแล้วนอนได้อยู่ไหม
ให้ไปแล้วบ่
ไปรถตัว
ไปบ่น่าไว้วางใจจักเว้าภาษาหยังพองภาษาญี่ปุ่นพองภาษาพม่าอ๋อหรือว่าเป็นนักต้มตุ๋น
เออ ไป
เอ็น
เออ
บ๊ายบาย
แม่
ไปซะเถอะ
แม่ มาพี่ให้คอยว่าให้ลูก
ว่าหยัง
เฮ้ยข่อยสงสัยแม่ไงแม่หมอ
สงสัยเล่าเห็นหยัง
ว้ายเจ้าบ่เห็นบ่ตอนเราเห็นมาหาเจ้าใหม่ๆเจ้าคือว่าทุกข่อยฟังว่าเราถามหาเป็ดดิบ
อืม ว่า
เออ
เมียนบ่
โอ้ยเจ้าสมาปึกเธอแม่
กูว่าแล้วมันเอามาเฮ็ดพิธีบ่แม่นติ
ว้ายจะไม่เห็นผีที่จากไหนไม่แต่ผีแต่สางแต่ปอบเท่านั้นตัวถามหาเป็ดนั่น
ว้ายบ่แม่นอยู่ในโทรทัศน์อยู่ในหนังสือพิมพ์นั่นติ
อุ้ยอันหุ่มขาวๆแล้วหุ่มขาวบ่นั่น
ปอบกินเป็ดดิบ กูนอนน้ำปอบ
แม่ เหลือบ่ล่ะแม่ตัดแต่งใส่พวกเจ้า
ยังมานี่แล้ว
เฮ็ดจะได้บ่นี่แม่ไปไปไป เข้าไปจอบมือน่ะเอิ้นหลวงพี่ปั๊บปั๊บปากไปงานแล้วเร็วแม่ข่อยเสียวสันหลังเฮ้ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่